สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ตัวเกอร์มา XL นะครับมีปริมาณธาตุอาหารอะไรบ้าง ตัวเกอร์มา XL เนี่ยมีกำมะถันที่ละลายน้ำ 3% ซึ่งเป็นธาตุอาหารรองและมีแมงกานีสซึ่งเป็นจุลธาตุหรือธาตุอาหารเสริมที่ละลายน้ำได้ประมาณ 2% และก็สังกะสีที่เป็นจุลธาตุประมาณ 3% ตัวนี้ ทำให้ผลใหญ่น้ำหนักดีแล้วก็มีคุณภาพสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ตัวเกอร์มาทองตัวนี้ใช้ในข้าวมันมีธาตุอาหารอะไรบ้าง ตัวนี้ประกอบด้วยแมกนีเซียมที่ละลายน้ำ 3% แล้วก็ตัวโบรอนที่ละลายน้ำประมาณ 1% นะครับตัวนี้ใช้ในการฉีดพ่นข้าวทำให้ข้าวรวงใหญ่ใบเขียวเข้มเมล็ดเต็มน้ำหนักดีสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ตัวนูบาสเปรย์เนี่ยเขาใช้ทำอะไร นูบาสเปรย์เนี่ยเป็นแคลเซียมประมาณ 5% และจุลธาตุคือตัวโบรอนประมาณ 1% ก็คือแคลเซียมโบรอนดีๆเนี่ยแต่มันจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณ 5 กับ 1 แคลเซียม 5 โบรอน 1 ตัวนี้ช่วยเพิ่มผสมเกสรติดผลดกลดการหดร่วงของผลนะครับหลายท่านก็อาจจะใช้พอสมควรคือถ้าใครไม่ต้องการแคลเซียมปริมาณเยอะ ใช้ตัวโนบาสเปรย์ตัวนี้ก็ได้นะครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับตัววอเทป ตัวเทปตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ธาตุอาหารแต่เป็นสารปรับสภาพน้ำ ลดความเป็นด่าง pH ให้เหมาะสมกับการฉีดพ่นนะครับตัวนี้ใช้ในการปรับสภาพน้ำลดความเป็นด่างเพื่อให้ pH ที่เหมาะสมในการ พ่นสารเคมีขึ้นเติมไปแล้วเนี่ย pH ประมาณ ที่เหมาะต่อการพ่นยาให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองซึ่งคำอธิบายจะมีอยู่ในขวดนะครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ทุกท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับตัว Nutec Balance ตัวนี้นะครับใช้ในการทำอะไร สูตรของ Nutec Balance ก็คือ 16 16 16 ก็คือ NPK เนี่ยเสมอกันเลย แล้วจะเพิ่มธาตุรองแมกนีเซียม 1% แคลเซียม 0.5% และมีจุลธาตุด้วยเรืออาหารเสริมนะครับเหล็ก 0.3% สังกะสี 4% โบรอน 0.3% ตัวนี้ใช้ในการสร้างสมดุลการเจริญเติบโตของพืชว่าด้วยธาตุอาหารที่ครบถ้วนอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าใครชาวสวนก็คงจะเคยใช้กันอยู่พอสมควรนะครับเป็นสูตรเสมอสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมว่าตัว
นั่นเอง
Nutec Extra P เนี่ย มีสูตรอะไรบ้างและใช้ทำอะไร Nutec Extra P มีไนโตรเจน 0% ฟอสฟอรัส 40% โพแทสเซียมละลายน้ำ 22% ใช้ในการลดการแตกใบอ่อนเพิ่มเปอร์เซ็นต์การออกดอกนะครับตัวนี้สูตรก็คือ 0 40 22 ถ้าดูตามนี้ฟอสฟอรัสสูงเนี่ยใช้ในการยับยั้งใบแน่นอนนะครับลดการแตกใบอ่อนในช่วงที่ติดดอกออกผลหรือช่วงที่ติดฝนก็สามารถใช้ได้นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ
ปุ๋ยสูตรนี้ตัวยูทิไลซ์เนี่ยมีธาตุอาหารอะไรบ้าง ประกอบด้วยแมกนีเซียม 12% เหล็ก 1% แมงกานีส 3% ทองแดง 2% สังกะสี 4% และโบรอน 1% ตัวนี้เป็นธาตุอาหารรองและกลุ่มจุลธาตุนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ฉีดพ่น นะครับ โดยเราใช้ธาตุหลัก NPK ไปแล้ว แล้วก็ฉีดพ่นจุลธาตุแล้วก็ธาตุรองทางใบนั่นเองนะครับ เพื่อช่วยเสริมการเจริญเติบโตของพืชของเรานั่นเอง
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับตัวสูตร Nutec Super K เนี่ยเขาใช้ทำอะไรบ้างนะครับหลายพี่น้องกรหลายท่านอาจก็จะได้ใช้เช่นเดียวกัน Nutec Super K เนี่ยจะมีปริมาณไนโตรเจนประมาณ 6% ฟอสฟอรัสประมาณ 12% โพแทสเซียมประมาณ 26% และก็ธาตุอาหารเสริมหรือจุลธาตุสังกะสี 12% ตัวนี้ช่วยในการเพิ่มช่อดอกติดผล รสชาติดก รสชาติดีผลดกนะครับ ถ้าดูตามสูตรเนี่ย6 12 26เนี่ยแน่นอนแหละนะครับในช่วงติดดอกออกผล เพื่อให้ดอกติดดียับยั้งไนโตรเจนแล้วก็ ผลเนี่ยจะมีรสหวานเพราะเคมันสูงนะครับ